สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 มกราคม คุณได้4คทาเขาได้ The Moon กลับหัวนะคะ วันนี้พลังงานดีนะคะกิจการอะไรต่างๆ มั่นคง การงานการเงินดีนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มั่นคงมากขึ้นนะคะ แฟนได้ The Moon กลับหัวก็ปัญหาหมดไปนะ อะไรที่ไม่สบายใจนะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็จะชัดเจน แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มีอะไรที่ผิดใจกันน่าจะได้เคลียร์ใจ บรรยากาศดีๆก็จะเข้ามาแทนที่นะคะ มีไพ่ Very Soon แล้วก็ Ask Your Angels คุณสามารถขอพรได้วันนี้นะคะ แล้วถ้าใครที่พลังงานบวกยังไม่มาในวันนี้เลยเนี่ย เร็วๆนี้นะคะ ก็จะมาเนาะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าคนคุยเก่าๆนะคะ เขาอาจจะวนกลับเข้ามา แล้วก็ครั้งนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขาเนี่ยสามารถพัฒนาได้นะคะ มันจะดีขึ้นนะคะ